คอดี้พลัส ถั่งเช่าที่อาจารย์วิโรจน์มั่นใจ
มาช่วงนี้พาไปดูเรื่องของหัวขโมยกันหน่อยครับขโมยของไปแล้วแล้วก็รีบเอามาคืน
ค่ะ
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องเอามาคืนนะฮะสิ่งที่เขาขโมยไปลองไปดูตรงจุดเกิดเหตุครับเขาไปทุบที่เก็บอัฐิคนตายของวัดบ้านหนองว่าที่จังหวัดสุรินทร์ครับ
ค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าญาติโยมเห็นก่อนพระก็เลยมาดูนะฮะสุดท้ายพบว่าที่เก็บกระดูกคนตายเนี่ยประมาณสัก 10 จุดถูกทุบทำลาย
คนที่เดินไปนู่นไปถามหาไอ้ที่ขับจักรยานเลยนะ
ข้างในเนี่ยมันจะมีเงินที่ญาติโยมของคนตายเขาใส่เอาไว้ก็คาดว่าไอ้เจ้าหัวขโมยเห็นก็เลยมาขโมย ทีนี้ที่มาที่ไปเกิดขึ้นหลังจากที่พอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบแล้วพบว่าคนก่อเหตุนะครับเป็นผู้หญิงแล้วก็อยู่ในพื้นที่บ้านหนองว่าที่สุรินทร์เนี่ยแหละ คือเขามาเยี่ยมญาติเขาบอกว่าเมื่อวันก่อนเป็นวันพระครับ มาทำบุญปกติแล้วก็จะเห็นว่าญาติโยมคนตายเขาเอาเงินเนี่ยแอบใส่เข้าไปตามซอกกำแพงจุดเก็บกระดูกอัฐิ ผู้หญิงคนนี้เห็นเกิดความโลภก็เลยมาขโมยครับ
อืม
หวังจะได้เงินไป แล้วเขาก็ได้ไปจริงๆนะฮะพี่คิงพี่ลิซ่าคุณผู้ชมครับพอได้เงินไปวันต่อมารีบเอาเงินกลับมาคืนที่วัด
ค่ะ
แล้วก็บอกกับพระคุณเจ้าว่าเมื่อคืน หนูนอนฝันบอกจะมีผีมาเอาไปอยู่ด้วย ก็เลยกลัวครับ บอกเลยว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วพร้อมกับเอาเงินมาคืนด้วยฮะ
ตอนเช้ามันมาบอกว่ามันเข้าฝันเขาผีมาบอกมันว่า พระเจ้ามันไปอยู่ด้วยเขาว่า
อ่าจะเอาไปอยู่ด้วย เอาผู้หญิงคนนี้ไปอยู่ด้วย
เอาผู้หญิงคนนี้ไปอยู่ด้วยบ้านเขาก็สร้างเสร็จแล้วแหละเขาว่า
อืม
เงินที่ว่ามันคืนเขาคืนมันคืนตั้งแต่ตอนที่ไปพูดจากับไกล่เกลี่ยกับมันแล้วคุยกันนะ ทางผู้หลักผู้ใหญ่ชาวบ้านเขาไปคุยกันเขาก็บอกว่ามัน
อ่า
คนอันนี้จะเอาเรื่องกับมันก็ไม่ได้มันเป็นคนไม่สมประกอบไม่เต็มบาทเขาก็เลย บอกกล่าวไปตักเตือนมันแค่นั้นเองมันก็คืนเงินให้
อืม
ก็จะเป็นมุมของความเชื่อนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าในมุมของโลกความเป็นจริงแล้วทำแบบนี้มันก็คือหัวขโมยมันก็คือความ
ครับ
ค่ะ
ผิดกฎหมายอยู่ดีนะครับ
กลัวผีหรือว่ากลัวติดคุก
นั่นน่ะสิ
กลัวติดคุกอ่ะชัดเจนแน่นอนนะติดแน่ๆเพราะผิดนะฮะ
นั่นน่ะสิ ค่ะ
ครับ
มาต่อที่ประเด็น